อ่ะ วันนี้เราจะล้มกอไผ่นะครับ กอไผ่ ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ สามคนโอบ ว่าจะ เกาะมาไหม มันล้วงได้ข้างเดียวครับโอ้ยสองข้างสามข้างครับ อีกข้างหนึ่งมันติดรั้วชาวบ้านครับ นี่แน่ปลูกไผ่สมัยก่อนนี่ นิยมปลูกริมรั้วนะครับ ป๊ายันแนะนำเลยว่าอย่าอย่าปลูกนะครับเพราะว่ามันอันตราย เวลาเราเอาออกนี่ โคตรยากเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะกอไผ่เนี่ย มันใหญ่ไปนี่ อันตรายครับ เออ ลองเกาะดู มาไหม มาไหม อ้าวหนึ่งสองสามอืด ว่าไม่มา ยังไงดีเนาะให้เธอรู้ว่าฉันรัก ทำยังไงดีเนาะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ โอ้ เรื่องง่ายๆนะ เห็นว่ากอไผ่กอไผ่นี่ อ่า ยอดเลยนะ แต่นี่ว่าถือว่าดินทรายมันก็น่าจะนี่อยู่น่าจะได้อยู่มั้งหนึ่งสองสามอืด อ่า โอ้ หนึ่งสองสามอืดอ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โยกแล้วนิดหน่อย อ่ายังไงเนาะ อ่ะ เอ้าเออมันมาตีมันโมตีเอา ไม่มาล่างก็มาบนอ้าวอืด อ้าว อีกนิดหน่อยอืด เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย นี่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  เกือบทับเจ้าของไง โอ้ โหลดแม่ มันก็หลายปีแล้วเนาะ ก็พอมีโหลดมีอะไรบ้างแหละจะเอาให้มันเปรี้ยๆเลยนี่ก็ไม่ได้ครับ อ้าวมาแล้วเออยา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  เสียบอมเนี่ยรอลุ้นเลยอ่ะ ลูกชายสุดหล่อหัวแก้วหัวแหวนของป๊ายันเนี่ย รอลุ้นว่าเออพ่อเดี๋ยว เดี๋ยวเจอ นี่ เสียบอมยิ้มใหญ่เลย <laughs> อ่า ถือว่าโชคดีของป๊ายันนะที่มีลูกชาย ลูกชายหลานชายนะครับที่เป็นหัวแก้วหัวแหวนนะครับที่คอย รับใช้ลุงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าไม่ติดงานนะ ไม่ติดงานนี่ได้เลยลุง เออเอาไปยันปันก่อนนานไปแล้ว งาม งามรอ <laughs> งามเพราะว่าละออนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูเป็น ตอนตอนไปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ